และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมได้มาพบกับดร.ฉัตรชัยนะครับสวัสดีครับพี่ฉัตรชัยครับ
สวัสดีครับน้องเต้ยครับโหดีใจมากเลยที่ทางน้องเต้ยมา
ครับ
สัมภาษณ์ผมครับ
อยากทราบอย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยผมเดินมาเนี่ยผมเห็น รถเยอะแยะเลย
ครับ
ในบริเวณด้านหน้า
ครับ
นะครับเลยอยากทราบว่าตอนนี้เนี่ยมีธุรกิจอะไรบ้างแล้วก็ประกอบด้วยอะไรบ้างครับพี่
เริ่มต้นจากรถใช้แล้วแบรนด์ชื่อรถบ้านคุณฉัตรชัยครับ
ฉัตรชัยกำลังจะบอกว่าธุรกิจดั้งเดิม
ดั้งเดิมผมเริ่มต้นจากการทำธุรกิจรถใช้แล้วชื่อรถบ้านคุณฉัตรชัยเมื่อประมาณ 22 ปีที่แล้วซึ่งรถบ้านคุณฉัตรชัยเนี่ยเราขายรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ครับพี่
นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเราทำแบรนด์ค่อนข้างดีพอสมควรในเรื่อง branding เพราะเนื่องจากว่าเราใช้จุดแข็งโดยการออกใบรับประกันเพราะเมื่อก่อนนี้ใครตาดีได้ตาร้ายเสียน้องเต้ย
ครับพี่ แต่ไร้เสีย ในธุรกิจมือสอง
ใช่มือสองครับผมลูกค้ากลัวอะไรกลัวเรื่องของ
อ่าฮะครับ
body เป็นไงแล้วก็ออกใบรับประกันให้เป็นลายลักษณ์อักษรฟ้องร้องได้
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วก็หลังการขายเราก็รับประกันเกียร์รับประกันเครื่องลูกค้าพอเรายิงออฟไลน์ออกไปสมัยก่อนมันไม่มีออนไลน์
ครับ ออนไลน์ครับพี่
ก็เลยทำให้ branding ของเรารถบ้านฉัตรชัยก็มีชื่อเสียงแล้วก็ลูกค้าเกิดความเชื่อถือ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มาพบกับบอลอีกแล้วนะครับ กับรถมือ 2 2 3 นาทีนะครับ วันนี้ผมมี City Car 4 ประตูนะครับ แบรนด์ยอดนิยมเป็นเจ้า Toyota Vios 1.5J ปี 2015 เกียร์ออโต้ราคาเพียง 335,000 บาทนะครับ ผ่อนคร่าวๆ 6 ปีเนี่ยอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาอยู่ห้ามปิดคลิปไปไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูรถกันไปกัน ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากได้รู้รุ่นรู้สเปครู้ยี่ห้อกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ว่ารถคันนี้มันน่าซื้อและน่าใช้งานแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ลูกค้าใช้งานเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และที่สำคัญเนี่ยปัจจัยหรือหัวใจสำคัญของตัวรถของเขาเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ VVTi 1,500 cc 16 วาล์วโครงสร้าง100/100นะครับรถนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยครับพี่ นะครับน็อตตัวถังด้านขวานะครับฝากระโปรงด้านขวารอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรูคมกลมดิกสติกเกอร์แผ่นเพจมกครบนะครับ ลามยันไปถึงด้านซ้ายเลยพี่นะครับกันการันตีได้เลยว่ารถคันนี้เดิมสนิทนะครับ ยันคานหน้านะครับผมกล้ารับรองและรับประกันเลยสำหรับใครที่ซื้อรถกับน้องบอลไป น่าจะคุ้นเคยกันดี ก็สำหรับรุ่น 1.5J Auto เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายหรอกครับพี่ ก็จะเป็นล้อมกระทะนะครับ พร้อมฝาครอบแต่ที่สำคัญมันรัดยางปี 19 พี่ ดอกยางนั้นหนากันไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ว่าที่ผมแนะนำให้ซื้อรุ่นเนี้ยเพราะอะไร มันเป็น city car ที่ราคาไม่ตก ราคาจับต้องได้ และซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ในส่วนของ ไอที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็กว้างขวางนะครับ พี่ๆดู นะครับกระเป๋าเดินทาง 3-4 ใบสบาย และที่สำคัญโครงสร้างด้านท้ายของเขาเนี่ยพี่ดูครับ สภาพแบบนี้หาที่ไหนพี่ดูน็อตโครงสร้างเลยครับ รูคมกลมดิก นะครับพี่ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ครับพี่ รถสวยๆแบบนี้ครับ เนี่ยพี่โอ้โหไม่รู้จะหาคำบรรยายจากไหนมาพูดสำหรับเจ้ารถคันนี้ นะครับ ก็ ขับไม่เชยนะครับ ทันสมัยแน่นอนสำหรับเจ้า Toyota Vios คันนี้ แต่ว่าข้างนอกสวยขนาดนี้ ข้างในจะสวยขนาดไหนพี่ ไปดูหน่อย ว้าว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 นะครับเบาะโคตรใหม่พี่ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับ รถมือสองไม่ต้องดูอะไรเยอะพี่ ดูสภาพก็พอนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะปรับมือนะ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้า และที่สำคัญดู เกียร์ออโต้เป็นไง นะครับ แอร์มือปรับวิทยุก็ standard ปกติทั่วไปแหละ แต่ที่สำคัญนี่พี่ มาดูนี่ ดูเลขไมล์ของเขานี่26,000ไมล์แท้ไมล์จริงนะครับ ไม่มีกอนะครับ ผมกล้ารับประกันการันตี รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอด กุญแจเป็นแบบไหน กุญแจเป็นแบบรีโมทแบบไขนะครับ มีเปิดล็อกปลดล็อกนะครับ โอเค ก็ไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ ไปครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหา Toyota Vios แบบนี้อยู่นะครับ ให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ส่วนราคาค่าตัวหรือว่าราคาจำหน่ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ 335,000 บาท ได้รถปี 15 ไมล์ 20,000 กว่านะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ มีค่าดำเนินการจัดโอนอยู่ที่ 7,000 บาท ผ่อน 6 ปีคร่าวๆประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้นะครับ มีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่จะส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถทุกคันเราออกไปรับประกันการันตีให้นะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ พร้อมการรับประกันหลังการขายนะครับ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ แบบเต็มระบบสำหรับใครที่สนใจก็โทรเข้ามาได้ที่ 0968642522 วันนี้น้องบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ